มาค่ะ พาทุกท่านมาชมเครื่องสีข้าว ไอเทค รุ่นท็อปของเรา วันนี้พระอาจารย์มาชมเครื่องสีข้าวโดยเฉพาะเลยนะคะ ขับรถมาจากราชบุรีเลยค่ะ ดูข้อดีของรุ่นนี้กันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ตัวนี้นะคะมีระบบคัดเมล็ดพันธุ์ที่เสถียรที่สุดในตัวเลยค่ะ จากวิดีโอนะคะจะเป็นการสาธิตการคัดเมล็ดพันธุ์ค่ะ จะแยกถึงสี่ทางเลยด้านหน้านะคะ จะคัดข้าวเกรดดีข้าวเม็ดเต็มมาด้านหน้าและอีกสามทางค่ะ จะถูกคัดสิ่งเจือปนต่างๆ ดอกหญ้าข้าวลีบออกหมดเกลี้ยงเลยค่ะ รุ่นโปร สโตรม-เทค สี่แรงม้าใช้ไฟบ้านได้เลย มอเตอร์แรง มอเตอร์ได้มาตรฐานแน่นอนค่ะ ระบบสีข้าวครบวงจรมากๆค่ะ เพราะรุ่นนี้นะคะ สามารถล่อนทำความสะอาดข้าวเปลือกก่อนลงสี จากนั้นข้าวเปลือกจะถูกสีอัตโนมัติทันที ได้ข้าวสามชั้นสามเกรดตามวิดีโอ ได้ข้าวสวยเต็มเมล็ดทันทีค่ะ ข้าวเปลือกหนึ่งกระสอบใช้เวลาในการสีข้าวเพียง สิบถึงสิบห้า นาที หรือ หนึ่ง ชั่วโมงสีข้าวได้ถึง สองร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อยแปดสิบ กิโลต่อชั่วโมงค่ะ จุดเด่นสำคัญของรุ่นนี้นะคะ มีระบบบดโม่ที่เสถียรที่สุดเท่าที่เคยมีมาอยู่ในตัวเลยค่ะ สามารถบดของแห้งได้ทุกชนิดให้ละเอียดหรือหยาบได้ตามความต้องการจากวิดีโอค่ะ จากลำหยาบบดเป็นลำอ่อนได้เลยนะคะ พระอาจารย์ถูกใจตัดสินใจสั่งซื้อทันทีเลยค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ